ล่าสุดตอนนี้นะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ เอ๊มีรถอะไรนะครับ มาส่งนะครับ ไปดูกันดีกว่า
ค่ะ salina
ว้าว มีอะไรมาส่งพี่หนูนาเนาะ
อ๋อ รู้แล้วพี่แขมส่งมาให้
มันคืออะไร โอ้เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย ใส่หางใส่หางนะ ตอนนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ว้าว
ใช่ อย่าบอกแล้วสั่งโต๊ะมาอีก โต๊ะชุดใหญ่ใช่ไหม
โต๊ะแบบวางหัวเตียง
ไม่โต๊ะวางหัวเตียงไอ้แล้วที่หนูแกะเมื่อกลางวันน่ะ
อืม อืม สงสัยพี่หนูนาต้องทำอ่าที่เก็บของก่อนนะครับ ตอนนี้ บ้านจะไม่มีที่อยู่แล้วครับ พี่เดือน
ดูสิพี่ไม่มีที่จะนั่งแล้วอ่ะพี่เดือน
<laughs> คือต้องมีที่เก็บของด่วน
หนูไม่มีที่จะนั่งแล้วนะ
<laughs> เอาเอาของทั้งหมดลงมาจากบ้าน
ขอตู้เก็บของด่วน
<laughs> ใช่ ตู้เก็บของต้องมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็คือเอาของทั้งหมดมาใส่ตู้ก่อน แล้วก็คนขึ้นไปอยู่นะ
ซ้ำเมื่อไหร่มันถมข่อย
<laughs>
โอเค
นี่ <laughs> นี่นะครับ เด็กๆดีใจกันใหญ่เลยนะนะฮะ
เมาหนูนั่งกินขนมอยู่เนี่ยกินไม่เสร็จสักที
นี่ <laughs> ดู ดูเขาหยอกกันนะฮะนั่นน่ะเพื่อนน่ะ โอ้โห
โอเค แค่นี้แหละ
นี่บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก่อน ก่อน ก่อนค่ำนะฮะ
จ้าบอกน้องวันที่ห้าเอ้ยวันที่หก
ก่อนค่ำ ก่อนค่ำนะฮะ วัน วัน วันที่เท่าไหร่นะพี่
หกธันวาจ้า
วันที่หกธันวา มาขึ้นบ้าน เดี๋ยวมีเตรียมงานก่อนไหม
เนาะพี่เนาะ
มีเตรียมงานก่อนไหมจะได้มาช่วยก่อน ก็เราก็มาอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
วันห้าไม่น่าจะมีอะไรเยอะอ่ะ
อืม
พี่หนูนาคะมีมี มีอะไรไหมคะ
แล้ว หมอสวดหมอพราหมณ์อะไรหาไว้หรือเปล่าครับ
หมอสูตรหมอพราหมณ์
หรือว่า หรือว่าใช้
อืม
อืม
นาแกเหรอ
ให้มา อืม
โอเคค่ะงั้นก็ตามนั้น
อืม นี่แหละ ก็นี่แหละ อ่ะ ก็ให้พี่หนูนาคุย โทรศัพท์นะครับ
โอเค
ก็นี่บรรยากาศนะฮะ ช่วงเย็นนะฮะ
โอเคบ๊ายบาย
เมื่อกี้ก็มีรถเข้ามาส่งของนะครับ ก็
พี่เอต้องถามพี่หนูนา
หืม
ชัดเจนแบบ
อ๋ออ่าเดี๋ยวถามใหม่เมื่อกี้เห็นคุยโทรศัพท์อยู่ก็เลยไม่อยากถ่ายนาน
อืม
อ่ะเดี๋ยวถามพี่หนูนาอีกรอบหนึ่งงานยังไงพี่จะกี่โมงวันที่หก
น่าจะเริ่มเช้าเนาะ
เริ่มเช้าเจ็ดโมงหรือแปดโมงเอ่ย
อืม
ก็เราจะได้มาแต่เช้าเนาะมาช่วยงานเนาะ
เริ่มเตรียมของเตรียมอะไรอะค่ะ
กางตอกกางเต็นท์ไหมหรือว่าไม่ต้อง
อืมไม่ได้เชิญเยอะ
ไม่ได้กางนะ อืม
เอาแค่ธรรมดาแบบ
อืม
โอ้ไม่ต้องตั้งเต็นท์หรอก
พอเป็นพิธี
<laughs>
มั้ง
เอาก็ไม่รู้ไงเผื่อบางทีเชิญอ่าผู้หลักผู้ใหญ่แถวนี้เพราะว่า
แค่ธรรมดาไม่อะไรมาก
ใช่เออธรรมดาเนาะ
ดูพื้นที่ก่อน
ดูเป็นที่เอ้าก็ก็ถึงถามไงเราก็จะได้รู้ว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไง <laughs> เกิดบางก็เอ๊ะมากางเต็นท์เอาก็จะได้มาเตรียมการ
ครับ
ไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแค่ธรรมดาพอเป็นพิธีก็พอแล้ว
อืม อ่าถ้าอย่างนั้นก็มี อ่า
พี่หนูนาคะแล้วแบบมีแบบมีแบบ มีเลี้ยงพระไหมหรือว่าแค่
เออมีเรียก เออไม่มีไม่มีอันนี้เขาเขาอ่าตั้งเสาเอกอันนี้เขา แค่เชิญมาอย่างดีก็เชิญมารดน้ำพลเนาะพี่เท่าที่เห็นเนาะ
อือฮึ
แต่แต่แต่ถ้าเป็นพราหมณ์ก็
อ๋อตั้งตั้งเสาเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมครับเออตั้งเสาเอกอืม
อ๋อโอเคโอเคได้ละ
นะก็นี่แหละนะครับวันที่หกนะครับ
ตั้งเสาเอกกับเอ่อขึ้นบ้านใหม่หลังนี้
อืมนี่ก็เป็นเหมือนกันเนี่ยพรุ่งนี้จะไปสว่างเด้อบไดมาเด้อมื้ออื่นนะ
นี่ไง
อืม
เนี่ยขึ้นไอ เสาเอกบ้าน
นะ
เออของน้าของน้องนุกนะครับ
อืม
อ่ามื้ออื่นไปสว่างแดนดินนะฮะ ก็แจ้ง พี พี เอฟ ซี ในคลิปนี้ด้วยเลยนะฮะ อ่ะ เนี่ยมาดูวิวกันต่อนะฮะพี่หนูนารถเสร็จหมดแล้วนะผมดูชุ่มมากเลยนะฮะตอนนี้
ล้นจากเมื่อเช้า
รถตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะนี่ แปลว่ายังชุ่มอยู่เลยไม่ต้องรดซ้ำก็ได้อย่างนี้นะครับ น้ำยังแบบ อันนั้นอยู่นะครับ น้ำยัง ยังชุ่มอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่าถ้าน้ำมันแบบถ้าดินมันแห้งๆน่ะ สมควรรดนะครับเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้นะพี่ๆ ถ้าตรงนี้มันอ่าแห้งนะเดี๋ยวแอดรดให้นะครับ แสดงว่าเมื่อเช้านี่อ่ารดแบบจัดเต็มเลยนะครับ ที่หนูนาบอกว่ารดตั้งแต่เช้านะฮะ ถ้ามาดูตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ยังอันนั้นอยู่นะครับยังชุ่มอยู่นะ ยังชุ่มอยู่นะครับ เอาอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ นะ เอาอีกรอบหนึ่งก็ได้ เผื่อพี่หนูนารดซ้ำนะครับ อยากให้มันชุ่มๆ อันนี้ผมว่าเขาเริ่มติดดีแล้วนะครับ เริ่มติดดีแล้ว ต้นไม้ก็คือดูจากใบ ใบเขาไม่เหี่ยวนะครับก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ ใบเขาไม่เหี่ยวแล้วโอเคแล้ว ใครปลูกต้นไม้อยู่ก็ต้องดูแลนะครับ มีปุ๋ยก็เอามาลงนะครับ ปุ๋ย มูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยขี้วัวขี้หมู นะครับ แต่ถ้าเป็นมูลขี้ไก่เนี่ยมันจะค่อนข้างเค็มนะครับ เป็นสารเคมีเยอะนะครับ ถ้าเป็นของไก่เนี่ย อันนี้เป็นไม้ประดับนะครับ ยังไม่มีไม้ผลนะฮะ ไม้ประดับ ต้นทองอุไรนะครับ มีใครบ้านใครปลูกบ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป ด้วยนะครับ ใครปลูกบ้างนะ ทองอุไรนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ทองอุไรปลูกง่าย ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับ ทองนะครับ แรงปั๊มน้ำ แรงมากครับ ทำให้น้ำ ได้ขนาดนี้นะครับ ขนาดอยู่ตั้งไกลนะครับ เพราะว่าใส่ท่อมา แต่ถ้าใส่สายยางมาไกลมันจะค่อยนะครับ อันนี้ฝังท่อมาก่อน แรงน้ำมันก็เลยไม่ตกนะครับ นี่เป็นช่วงนี้ครับ ดวงอาทิตย์ก็ บ่ายคล้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็อาจจะมีเวลาน้อยนะครับ แวะมาเล่นกับพี่หนูนาทุกวันที่เราขึ้นมากกอกนะครับ ถ้าไม่ค่ำมืดเราก็ พยายามแวะมานะครับ มาอัปเดตนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี พี่หนูนา เอฟ ซี พี่นัท พี่บ่าวเบียร์ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราก็ขอบคุณนะครับนะ ก็เราก็จะพยายามทำคลิปนะครับ ลงช่องบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเราก็ ต้องหารายได้นะครับ เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับ เผื่อเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วก็นี่แหละครับ ค่าใช้จ่าย นะครับ เผื่อ วันหนึ่งมีกิจกรรมเราก็จะได้ไปร่วมได้นะครับ อันนี้ผมลดไว้วันก่อนนะฮะ พี่ๆคงจะเห็นอยู่ ผม ลดไว้เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันฝุ่นนะฮะ พยายามลดบ่อยๆ ให้มันไม่ควันนะครับ เวลารถเข้ารถออกก็ ช่วยลดฝุ่นละอองนะครับ ในอากาศ นะครับ วันนี้พี่หนูนาเพิ่งล้างรถด้วยนะครับ เวลาขับรถก็ต้องค่อยๆเข้า ค่อยๆออกนะครับ ทางเข้ามาก็ถนนแดงด้วยนะครับ adisorn เข้ามาก็ฝุ่นไงง่องนะฮะ ไงง่อง <laughs> เนี่ยมันเป็นฝุ่นฝุ่นละอองเยอะนะครับ ฝุ่น จากดินทราย เอ๊ะดำเขาหาอะไรนะครับนู่นน่ะ แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงของเด็กๆนะฮะวิ่งไปแล้ว เหมือนเห่าอะไรแล้ววิ่งไปแล้วนะครับนู่นนะ ดำเขาวิ่งตัดคะนาไปละ เหมือนมีสุนัขที่บ้านหลังนู้นเห่านะฮะเขาเลยวิ่งไปดูนะครับ อืม เอาแค่ตรงนี้นะครับ ให้มันลดฝุ่น ถ้าเราลดบ่อยๆฝุ่นละอองก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าพื้นที่เยอะนะครับ จนกว่า ดินมันจะแน่นนะครับ หรือว่าลง ลงลูกรังหรือลง หิน ภูเขานะครับ ถ้าลงหินภูเขาก็ดีนะครับ มันก็จะฝุ่นละอองมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เอาประมาณนี้นะ ให้มันเป็นเวิ้งเวิ้ง ให้มันอ่าไม่ไม่ควันนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอด ทำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ